และนี่ก็คือ 10 ลักษณะของผู้หญิงที่บ่งบอกความเป็นสาวร้ายในตัวเธอ ข้อที่ 4 เธอทำให้เขาต้องการเธอ เธอไม่ได้ออกไปพบเขาทุกคืน หรือฝากข้อความยาวเหยียดไว้ในเครื่องรับโทรศัพท์ของเขา เธอไม่ได้ไปตีสนิทกับเลขาหรือเพื่อนๆของเขาภายในแค่สัปดาห์แรกที่รู้จักกัน ผู้ชายจะตีค่าความหมาย ความโหยหาคือความรัก เพราะฉะนั้นยิ่งเขาโหยหาเธอมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งดีต่อเธอ เธอดูเฉยๆ ไม่ได้สนใจเขามากเท่าไหร่ เขาจะยิ่งอยากรู้จักเธอให้มากกว่านี้ ข้อ 5 เธอไม่ยอมให้เขาเห็นเธอวีนแตกเด็ดขาด เธอจะป้องกันการไม่ให้การพูดคุยที่กำกวม สองแง่สองง่ามเพื่อให้เขาคิดลึก เธอหลีกเลี่ยงการสนทนาเวลาที่อารมณ์เสีย เมื่อไหร่ที่เธอรู้สึกชิลแล้ว เธอถึงจะพูดออกไปอย่างกระชับ และก็ตรงประเด็นในสิ่งที่เธอคิดและเธอต้องการ ตัวอย่างผู้หญิงที่มีแฟนแล้วแต่ไม่ต้องการให้เขาเห็นเธอวีนแตก ยกตัวอย่างนางเอกจากละครเรื่อง Friends ที่ชื่อว่าโมนิก้า เกลเลอร์ ในละครโมนิก้าเป็นคนที่มีเอกลักษณ์และมีความเป็นระเบียบทำให้เธอมีวิธีการจัดการกับความสัมพันธ์ของเธออย่างมีประสิทธิภาพด้วย โมนิก้าเรียบง่ายและมั่นคง เธอจึงสามารถรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับแฟน โดยไม่ต้องเปิดเผยทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตส่วนตัวของเธอ และเธอรักษาความสมดุลในการสื่อสารอย่างมีสติและมั่นคง ตลอดจนสามารถรักษาความสงบของตัวเอง เธอเลือกที่จะเงียบและตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกจากการสนทนา จนกว่าเธอจะพร้อมที่จะพูดออกมาอย่างชัดเจน ข้อที่ 6 เธอบริหารเวลาของตัวเอง ไม่รีบร้อน โดยเฉพาะเมื่อเขาใจร้อน เธอจะก้าวไปตามจังหวะของเธอ ไม่ใช่จังหวะของผู้ชาย ซึ่งจะช่วยไม่ให้เขาเข้ามาบงการชีวิตของเธอได้ การบริหารเวลาของตนเองโดยการไม่รีบร้อน โดยเฉพาะเมื่อเราเจอสถานการณ์ที่ทำให้เราใจร้อน การก้าวไปตามจังหวะของเราเอง ไม่ใช่จังหวะของผู้อื่น จะช่วยให้เราควบคุมสถานการณ์ และป้องกันไม่ให้ผู้อื่นมีอิทธิพลเหนือชีวิตเรานั่นเอง เมื่อเราไม่รีบร้อน และสามารถก้าวไปตามจังหวะของตัวเอง มันช่วยให้เรามีเวลาในการคิดและตอบสนอง ต่อสถานการณ์อย่างมีสติ เป็นวิธีที่ดีในการป้องกันไม่ให้ผู้อื่น มีอิทธิพลในชีวิตเรา และช่วยให้เรามีความสมดุลและความสุขในชีวิตประจำวัน ข้อที่ 7 เธอมีอารมณ์ขัน อารมณ์ขันทำให้เขารู้ว่า เธอนั้นเป็นคนที่มองโลกในแง่ดี อย่างไรก็ตามถ้าใครแสดงความไม่ให้เกียรติต่อเธอ เธอก็จะไม่ขำด้วย ผู้หญิงที่มีอารมณ์ขันและมองโลกในแง่ดี แต่ไม่ตลกด้วยเลยหากไม่ถูกให้เกียรติจากผู้ชาย เป็นตัวอย่างของความเข้มงวดและความมั่นคงในตัวเอง ของผู้หญิงที่มีความคิดสร้างสรรค์ และมีความเชื่อมั่นในตัวเอง เข้าใจว่าความคิดเห็นและความสำคัญของตนมีความสำคัญมากที่จะได้รับการยอมรับ เธอไม่จำเป็นที่จะต้องร้องขอคำยืนยันการยอมรับจากคนอื่น แต่เธอยอมรับตัวตนและความคิดของเธอ เธอปกป้องสิทธิและความเท่าเทียมต่อผู้ชาย โดยการไม่ยอมให้ตนเองถูกละเมิดหรือถูกกดขี่ในสังคม และการสร้างพื้นฐานที่แข็งแกร่งในการต่อต้าน ความเหยียดหยามและความไม่เท่าเทียมทางเพศ ดังนั้นผู้หญิงที่มีอารมณ์ขันและมองโลกในแง่ดี สามารถปฏิบัติตัวโดยการปกป้องสิทธิและความเท่าเทียมในสังคม ตัวอย่างนางเอกจากละครเรื่อง The Crown ที่ชื่อว่า Queen Elizabeth ที่ 2 ในละคร Queen Elizabeth ที่ 2 นั้น จะเป็นตัวอย่างของผู้หญิงที่มีอารมณ์ขัน และมีความเข้มงวดในการปกป้องตัวเอง เธอไม่ให้ความคิดเห็นหรือการประเมินค่าจากผู้อื่นมามีอิทธิพลเหนือชีวิตของเธอไม่ต้องขึ้นอยู่กับการได้รับเกียรติจากผู้ชายหรือใครอื่น และเธอยังสามารถมองโลกในแง่ดี และรักษาสมดุลในความคิดเห็น และค่านิยมของเธออย่างมั่นคง